สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเจ๊านะครับ ตอนเจ๊านี่ยังบ่ฮู้ว่าเยียะหยังกินเตื้อนะครับ ผมก็ขับรถมานะ มาผ่อตลาดน้อยนะครับ มีผักมีหยังพ่องก่อ มีหยังมาเอาเยียะกินพ่องนะครับ ก็เดินไปเดินมานะครับ ปะแคบหมูพ่อง แคบหมูนี่จะเอาไว้กินกับตำส้มมะตอนนะครับ ก็เดินไปเดินมาก็ได้ถั่วลันเตามานะครับ เอาถั่วลันเตาปิ๊กมาบ้านนะ พอดีมีหมู มีหมูบดอยู่นะครับ อยู่ในตู้เย็นหั้นเนาะ วันนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งหยังนะ อุ่นข้าวนะครับ อุ่นข้าวเหนียวตี้หุง อีตี้นึ่งไว้ตะวานะครับ แล้วก็หุงข้าวเจ้านะครับ เอามากินกับกับผัดถั่วลันเตานะครับ ผัดถั่วลันเตานี่แม่บ้านเปิ้นก็เยียะนะครับ บ่ได้ยากเลยนะครับ ใครจะทำตามนี่ทำได้เลยนะครับ เราก็เตรียมนะกระเทียมนะครับ เตรียมกระเทียม เตรียมพริกเนาะ เตรียมพริก เตรียมหมู เตรียมหยังให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ อันดับแรกเราก็เอากระเทียมลงไปเจียวกับน้ำมันก่อนครับ ให้มันหอมๆ ให้มันเหลืองอ่อนๆนะครับ เราก็ใส่หมูบดลงไปเลยนะครับ ใส่หมูบดแล้วก็คั่ว คั่วหมูนะครับ กระเทียมเนี่ย คั่วหมูให้มันสุกเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ถั่วลันเตานะครับ ใส่ถั่วลันเตาใส่ไปปุ๊บเนี่ย เหยาะน้ำให้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่พริกเนาะ ใส่พริก ใส่มะเขือส้มก็ปรุงรสตามใจชอบเหีย ก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่อ่า ช้อนซอสฝาเขียวนะครับ นะครับ ตอนนะครับบ่ได้เยอะเลยนะครับ มีเครื่องปรุงตันเนาะ เราก็ใส่เหียก็รอมันสุกก็จิ้มผ่อนะครับ ระหว่างนี้นะครับ อ่า ระหว่างแม่ปานไปเยียะกับข้าวอยู่นะครับ ก็ปามาผ่อน้องไบร์ทเนาะ น้องไบร์ทเปิ้นมาอู้กับปี้กะทินะครับนะ ปี้กะทิก็นอนอยู่ข้างนี้นะครับ มีตี้นมตี้นอน มีหมอน มีหยังหมดนะ น้องไบร์ทก็มาอู้กับปี้กะทิ ฮักกันนะครับนะ เวลาน้องไบร์ทร้องไห้หรือหยังเนี่ย ปี้กะทิก็จะมาผ่อนะ มันเตื้อป้อกับแม่อยู่ตังนอกนะครับ บอกว่าปี้กะทิไปผ่อน้องกามนะครับ ปี้กะทิก็เดินมาผ่อนะครับ มาอยู่กับน้องครับ เวลาน้องไห้ก็วิ่งเข้ามาผ่อนะครับ น้องไบร์ทก็สนใจก็อยู่อยู่ในคอกนี้นะ พ่อแม่ก็แยกกันอยู่ตังนอกนะครับ วันนี้แม่บ้านเปิ้นมาเผี้ยวสวนนะครับ ว่าหญ้ามันรกแล้วนะครับ มาลกหญ้าตีเก๊ามะเขือพ่องนะครับ รอบบ้านนี่นะครับ ปลูกผักไว้นะครับบ่ค่อยได้กินมันเป็นแมงนะครับ แล้วอากาศมันแห้งแล้งตัวนะครับ มันเตื้อรดน้ำก็บ่เพียงพอเนาะ มันเตื้อนะครับ มันน้ำรดนะมันบ่นั่นเตื้อเนาะ มันก็แห้งนะครับ มันก็บ่ค่อยใหญ่เท่าใดนะครับ ต้องรอหน้าฝนจะปลูกแหมรอบหนึ่งนะครับ บ้านก็เข้าหน้าหนาวพุ่นเนาะครับ ช่วงนี้ก็จะมีที่จะได้กินนี่นะครับ จะมีมะเขือส้ม มีพริกตีงามนะครับ มะถั่วนี่กำลังปลูกใหม่แหมรอบหนึ่ง มันน้ำเดี๋ยวต้องรอผ่อนะครับ แต่มะเขือส้มนี่โอ้งามขนาดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ผ่อเนาะ หลังจากนั้นนะครับน้องไบร์ทปาน้องไบร์ทเนาะ ปาน้องไบร์ทมาเดินเล่นตั้งหน้าบ้านนี่ตอนมาแลงแล้วนะครับ เวลานี่ก็ประมาณสักห้าโมงนะครับ ปาน้องไบร์ทมาเดินก่อนก่อนจะไปกินข้าวนะครับ น้องไบร์ทก็ชอบเดินนะครับ กับปามาเดินหน้าบ้านนี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่ออันได้ออกกำลังกายตัวน้องจะได้กินข้าวหนักๆนะครับ กับปามาเล่นหน้าบ้านกับปีกะทิพ่อง หัวนี่ยังบ่หายเตื้อนะครับ ตีตาวันก่อนนี่ยังเป็นหอยอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต้องเดินไกลๆเนาะ ลาสาบ่ได้ครับ วิ่งครับ โอ้ชอบวิ่งนะครับ วิ่งเสร็จปุ๊บแล้วมันเตื้อนี่หยุดบ่ตันก็โกนนะครับ ต้องพาต้องเดินไกลๆนะครับ ต้องประคองไว้นะแล้วก็ชอบนะครับ เดินเร็วเนี่ยนะครับ น้องใบนี่นะนะครับ ก็บันทึกไว้นะครับน้องให้ลูกได้พอตอนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมไปนะครับ ก็เงียบเหงาหน่อยหนึ่งบ่ได้ป้าละออนนะครับเนาะครับเนาะวันนี้ไว้ตัวอี้นะครับ ผมขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ